So I will translate you in Thai.
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอ
Speak Thai.
อ
You can speak Thai?
เอออาจารย์นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยโอเค
ถามความรู้สึกเลยค่ะลูกในที่สุดวันนี้หนูก็ทำได้ละ
ค่ะ
รองอันดับหนึ่ง ความรู้สึกณตอนนั้น เป็นยังไงบ้าง
ไม่ร้อง
อย่าร้อง
เดี๋ยวลูกพี่ร้องตามนะ
หนูภูมิใจมากๆค่ะ การได้ตำแหน่งและมงกุฎมันมีความหมายกับหนูมาก แต่ว่า การได้ใจคนไทยในประเทศ มีความหมายกับหนูมากกว่า
หนูรู้ใช่ไหมว่าที่ผ่านมาทุกคนเอาใจช่วยหนูมากเห็นถึงความพยายามชนะใจเลยอ่ะ
ขอบคุณมากๆที่กลับมาเปิดใจดู Miss Grand International อีกครั้งและทำให้แฟนนางงามมีความสุข สนุกกับการเชียร์นางงามอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆจริงๆ ขอบคุณมากๆ ฝากรุ่นต่อต่อไปด้วยนะคะทำให้เต็มที่
วันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดคุณแม่ด้วย
พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้วันเกิดแม่เอ็มมา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมากของขวัญวันเกิด
What?
Yes ใช่ค่ะ
Your mom birthday, right?
Before your mom.
Today
Oh yeah, it's my mom's birthday today.
is your
ตายแล้ว เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่เลยใช่ไหม
คือเราสองคนอ่ะ มีอะไรที่คล้ายๆกันหลายๆอย่างแบบชอบกินชาไทยเหมือนกันนะคะนอนดึกเหมือนกัน ตื่นสายเหมือนกัน
ว้ายอันนั้นเผาเพื่อนหรือเปล่า
เอาเหรอ จริง
Actually,
every day
okay.
every
I said every day you go up late.
every day every day you hit me close alarm.
Alarm and then stop sleeping.
Yes.
Sometimes I say, "Good morning, Belle." And she was like,
<laughs> Something like that. And tomorrow is Mama birthday.
"Oh, happy birthday."
Yeah.
How do you say happy birthday in Thai?
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์
สุขสันต์
วัน
วันเกิด
สุขสันต์ วันเกิด
วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
ก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆกับมงกุฎที่อยู่บนหัวตอนนี้ค่ะก็เปลี่ยนมงกุฎแล้วก็ทำสำเร็จแล้วเพื่อคนไทยนะคะภูมิใจมากๆแล้วจริงๆ
อ่า
จากที่ไม่ได้คาดหวังเลยว่า เราจะมีโอกาสเข้า top 20 ด้วยความที่เราสู้แบบหลังชนฝาค่ะ สู้แบบไม่คิดชีวิตนะคะแล้วก็ไม่ได้กลัวว่าเราจะผิดหวังเพราะเราทำเต็มที่เพื่อตัวเองและคนไทยทุกคน วันนี้การเดินทางของหนูอะสำหรับการ วดมิสแกรนด์มันสิ้นสุดแหละณวันนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้มันคือการเริ่มต้นใหม่กับอนาคตค่ะ กับมงกุฎที่อยู่บนหัวหนูนี้ หนูจะบอกว่าหนูภูมิใจมากๆ ขอบคุณคนไทยที่ respect และก็เชื่อมั่นในตัวหนูจริงๆ ขอบคุณนะคะสำหรับแรงเชียร์แล้วก็เสียงกรี๊ดอยากส่งต่อความพยายามแล้วก็ความเชื่อ แบบเนี้ยให้กับทุกคนเหมือนกัน เป็นพลังให้ทุกคนได้สู้ต่อ ใครที่ท้อใครที่หมดความพยายามหรือว่าโดนคำดูถูกมามากมาย อยากให้ดูหนูเป็นตัวอย่างเล็กๆก็ได้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วกาลเวลาและความพยายามของเรา มันจะพิสูจน์ให้เห็นเองค่ะ
ขอถาม moment จับมือได้ไหมลูก ตอนนั้นทุกคนก็คือใจมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เชียร์แบบนั่งไม่ติดเลยอ่ะ
หนูตกใจมากคือตอนที่อยู่หลังเวที5คนน่ะหนูคิดว่าใครก็ได้แล้วตอนเนี้ยคือเรามันเกินฝันแล้วอะค่ะไม่คิดว่าจะมีสติในการตอบคำถาม แล้วก็กล้าที่จะเลือกเชื่อใจตัวเองในการตอบภาษาอังกฤษ เพราะว่าแฟนนางงามก็เป็นห่วง ว่าจะตอบได้ไหม แล้วก็เสียงส่วนใหญ่อยากให้ตอบภาษาไทย นะคะ แต่เรารู้ว่า เราอยากผ่านกำแพงตรงนี้ไปให้ได้ เพราะว่าหลายคนมองว่าการที่เราไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษตรงเนี้ยแล้วไม่เก่งอังกฤษอ่ะมันเป็น เหมือนหนามในใจหนูอะค่ะ แล้วพอเราได้พิสูจน์แล้วมันรู้สึกแบบ success ค่ะ
พอมีเสียงบางส่วนอยากให้ใช้ล่าม แต่เราตัดสินใจเองว่าไม่ใช้
ค่ะ
ทำไมเราถึงแบบตัดสินใจแบบเด็ดขาดแบบนี้ว่าไม่ใช้ล่ามดีกว่า
มีวันหนึ่งที่ไลฟ์สดกับบอสณวัฒน์แล้วก็แกล้งๆลองถามค่ะว่า เออบอสคะตอบคำถามเนี่ย ถ้าตอบไทยเนี่ยมีผลต่อมงไหมคะ ก็ใช้ล่ามใช้ล่ามเลย แต่ถ้าตอบอังกฤษก็ตอบแบบนี้อะไรที่พูดอยู่เนี่ย พูดก็ตอบได้นี่ คือบอสณวัฒน์ก็มีชมว่าทำไมอยู่กับเพื่อนนะพูดอังกฤษป๋อเลย หนูก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราอยากจะไปให้สูงที่สุด งั้นเราก็ต้องเอาชนะใจตัวเองชนะใจคนไทยให้ได้ค่ะ อีกอย่างเบลเชื่อว่าคนไทยหลายคนที่กลัวการพูดภาษาอังกฤษ วันนี้เขาได้เห็นแล้วว่า ถ้าเราชนะความกลัวได้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกแล้วค่ะ จบ จริงจบปึ้ง
อ่ะสเปนบ้างถามความรู้สึกค่ะ
โอเคสเป
รองอันดับ